ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดนะคะ
ใช่
ตลาดนัดมีอะไรขายเยอะตลาดเนี้ย
มีของเล่นเยอะมาก
มีของเล่นเยอะมากนะคะ ที่สเปนจะมีตลาดนัดแบบเนี้ย เยอะเลยเหมือนเปิดท้ายอ่ะ ใหญ่มากนะ อันนี้เราอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของเล่นกันใช่ไหมคะ เสร็จอเล็กซานดราแน่ๆเลย ไปเลยค่ะ ไป เดินเข้าไปดูกันนะคะ ว้าว ใหญ่มาก กว้างมากเลยนะ เนี่ยเราเข้าทางหลัง เมื่อกี้เรามาจากผ่านจากด้านหน้าคือลึกมากเลยค่ะอ่ะฮะ ใช่ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อทีเดียว เนี่ย มีเยอะแยะมากมายของมือทรงมือสอง
จะได้เราจะได้รถเป็ดสีสีล้อแบบนั้น
เราไปสี่ล้อ โอ้ เดิน เดินสองร้อย เดิน เดินรองเท้าปกติยังไม่ขนาดไหนมาไม่ให้ไปใส่อย่างงี้ล้มตายเลย เยอะแยะมากมายเฟอร์นิเจอร์ก็มีรูปภาพก็มีเก้าอี้ แก้วไวน์ โอ้ยตีนกบสารพัด โอ้โห ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดเท้า เยอะมาก
เนื้อเขียนด้วย
รถเข็นด้วย โอ้โห รูปภาพโคมไฟ ดูดูดูทองเหลืองทองแดง เยอะแยะเลย ว้าว โอ้ ของเล่น เยอะแยะเลย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดินตลาดนี้เสร็จดำ อ๋อมีผ้าด้วย daddy ดูสิ ผ้าม้วน อันนั้นเป็นอะไรเอ่ย ผลไม้นะคะ อันนี้เป็น อ๋อ มะกอกนี่แกเจอแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ของสดเหรอ ฮอทดอกไส้กรอก มะกอก สเปนเป็นเมืองแห่งมะกอกนะคะ เยอะแยะ เจนลงเจนลี่
กินอะไร
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
นี่ไง mango มะม่วงนะคะ มะม่วงกิโลละสองยูโรนะคะ อะโวคาโด กิโลละสองจุดห้ายูโร อันนี้ลูกอะไรเนาะ tomato เหรอ daddy ใหญ่มากนะ ตลาดนี้ ของเล่นเจอยังคะ ยังเหรอคะ
เดี๋ยวอยากได้ชุด
ชุด baby นะ ให้ตุ๊กตา โอ้ยมันใหญ่ไปสำหรับตุ๊กตานะเนี่ย
ไม่ได้ใหญ่ไป
จริง baby baby แปลว่าอะไรนะดิ
ไม่หมาเล็กมากเลยอ่ะ
เออหมาเล็กมากเลย
หมานี่ใหญ่กว่าอีก
โอ้ daddy หนึ่งยูโร
ไม่หมาเล็ก
สามยูโร
ไม่หมาตัวนี้มันเล็กกว่าอีกอ่ะ
อ๋อ น่ารักค่ะ อันนี้ห้ายูโร สี่ยูโร โอ้ย ถูกแท้เนาะ ถูกไปไหนคะ
ห้ายูโร
ห้ายูโร สิบยูโรนะคะ
สิบยูโร
อ่า แล้วก็ปุ๊บ ดูฝั่งนู้นนะคะลักษณะผลไม้ มีทุกตลาดเลยผลไม้ มีทั้งของมือหนึ่งมือสอง สองยูโรหนึ่งยูโร ถูกแท้ มีหมวกตำรวจด้วยป่ะน่ะ
¿Cómo vamos a hacer las cosas?
แก้วน้ำหนึ่งยูโร
อยากได้อ่ะ
นี่ไงของเล่นเฟอร์นิเจอร์ คาร์ซีทก็มี เขาไม่เห็นหรอก โอ้ ของเล่นเยอะมาก กระเป๋า ต้นไม้ก็มา เสื้อผ้าสองยูโรนะคะ เครื่องประดับ ตุ๊กตาอีกแล้วซันด้วย นาฬิกา โทรศัพท์
เอาแบบนั้นก็ได้
แบบไหน น่ากลัวจังเลย
ไม่ได้
อืม มาเป็นคันรถนะคะ ตลาดใหญ่เวอร์ ไปดูนาฬิกานั่นดิ อันนี้อะไร baby เตียง baby เหรอ โอ้โห
แล้วก็เปิดสีแดง แก้วอ่ะ
ดูหนังสือเก่าก็มีแจกงแจกันเยอะแยะมากมาย ตลาดนี้หลากหลายมากเลย
ที่นี่มีแต่ มีแต่ของเก่า
ใช่ อันนี้เป็นตลาดเหมือน ตลาดนัดอะลูกเขาก็จะเอาของเก่ามาขาย ที่ไม่ได้ใช้แล้วหรืออะไรยังไง ของมือสองอะค่ะ มือหนึ่งก็มี มือสองก็มาเยอะแยะ มาโยกโยก เนี่ยตุ๊กตาเยอะแยะ ทองเหลืองทองแดงมีเยอะแยะเสื้อผ้ารองเท้า
เลิกกัน
ฮะ
เลิกกัน
โอ้บาร์บี้ก็มีเลยดิ เยอะแยะบาร์บี้ เราจะเอาอะไร เดี๋ยวเดินมาใกล้ดิ ชุดมันก่อนนะ อ่ะสิบห้ายูโร เดี๋ยวเราจะต่อเขานะ
ต่อแล้วสิบยูโร
โอเค อุ้ยตก
ไม่มีแท็บเล็ตเก่าด้วย
แท็บเล็ต แตกแล้วใช่ไหม ตุ๊กตาทำไมเยอะมากเลย แล้วก็หมวกเยอะ อ่ะนี่เครื่องมือช่าง ก็มีสเก็ตบอร์ด อ่ะไม่ใช่สเก็ตบอร์ดเขาเรียกอะไรนะ เซิร์ฟ เซิร์ฟสเก็ตนี่เครื่องมือช่างเพียบเลย อ่าฮะ
อยากให้มันอยู่ข้างในจังเลย ร้อน
ร้อนเหรอ อุ้ย สวยสวยทั้งนั้นเลย ว้าว สวยจัง
Daddy, can you hold this?
อ่ะมาเดิน ทองเหลืองทองแดงก็มา โอ้โห แว่นตา เรแบนมีไหม
น้ำที่มันน้ำแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ โอ้โห รูปภาพกล่องเครื่องมือช่าง เอ่อ อะไรนะ โอ้วิกตองก็มาหลุยวิกตองนะคะ ไม่น่าจะใช่ของจริงอะหลุยวิกตองอะเสื้อผ้าอ่ะดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูก ตื่นตื่นโอ้ ของเล่นสารพัดเลย ว้าว
มีสเก็ตบอร์ดด้วย มีสเก็ตบอร์ดด้วยอ่ะ
โอ้ นี่นี่นาฬิกาอลังการมากเลย
Daddy, look at this one.
เอ่อ เซิร์ฟสเก็ตอะลูก ได้แล้วนะคะ ตุ๊กตา โห ดีใจไหม นะคะ เดี๋ยวมามี่พาไปเดินแถวนี้มามี่เห็นอะไรน่าสนใจนะคะ มา
เจ๊ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ใช่ ดูดิจะเล่นได้กี่วันนะคะ ว้าว
น่าจะเน้นไปหลายวัน
อืม เล่นหลายวันเลยของเยอะมาก แล้วจะบอกว่านะคะ ตลาดนัดที่นี่มีทุกวันที่มาลากานะ แล้วเลือกเอาว่าเราจะไปเดินที่ไหนนะ มีทุกวันนะคะ ดูสิคน ว้าว ว้าว เยอะมาก ของเยอะมากด้วย อลังการ
มีเปขายด้วย
ว้าวสวยมาก ดูสิจาน
มีมีเปด้วยไม่กลัวขาด เปเดินขาดไหมอะ
ไม่ขาดหรอก
มันดูไม่แข็งแรงจัง
ดูไม่แข็งแรงแต่โอเคอยู่นะตุ๊กตา ตุ๊กตาที่ daddy ชอบตัวตลก <laughs> ชอบเตะ อันนี้มือหนึ่งมือสองมือหนึ่งมั้งเนาะ น่าจะเป็นมือหนึ่งหนึ่งยูโร เป็นเงินปะเฮ้ยหนักมากเลยนะ หนักนะ อันนี้เป็นคาร์ด ขอหนึ่งยูโรได้ไหมนะนี่
อันนี้คาร์ดอะไรอะคาร์ดอะไรอะ
ไม่ไม่เอาเป็นผ้านู่นนะ ให้ลูก ไม่เป็นเป็นแบบสติกเกอร์น่ารักน่ารักอ่ะ ให้ลูกไง อ่ะ it's one euro too one โอเคเอาละอันไหนลูก ได้ไหนดิ
ตรงนี้
โอเคหนึ่งอันนี้ข้างบนนะ อ่าตอนนั้นเอาอันนี้นะ นี่ อันนี้ก็หนึ่งยูโรหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรหมดเลยนะ หนักด้วยนะจะบอกให้ ไม่รู้เป็น เอ่อ อะไรนะ material เอ้ยไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ อืม thank you ใส่นะใส่เลย อ่ะใส่เลยค่ะใส่ได้ไหม
ใส่ไปนิดนึง
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเลื่อนได้ค่ะ ใช่ สองข้าง เดี๋ยวให้ daddy ดึงให้นะคะ สวยไหม อันนี้คือหนึ่งยูโรนะคะ หนึ่งยูโรหมดเลยเยอะแยะ ถูกโคตรโคตรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้หนักนะ
หนักใช่ไหมอ่ะวางเลยค่ะ
มี magnet ด้วย
เดี๋ยวมันร่วงแตกนะคะนนท์
มี magnet ด้วยนะ
magnet อ๋อ
magnet ที่ตู้เย็น
ใช่ใช่ที่ติดที่ตู้เย็นไงนะดิที่ลูกอยากได้ไปติดตู้เย็น
This is for the fridge. See?
มาลากามีไหม เอาไปติดตู้เย็นนะคะอันนี้ daddy กำลังเลือกอยู่
แล้วมีปลาด้วย
ติดตู้เย็นแล้วก็โชว์ผลงานของอเล็กซานดราค่ะ
ปลาด้วย
ปลาด้วยอ่า เยอะมาก อ่ะ
Look at this one. นี่เอาอันนี้ไม่ได้หรอ
เอาเอามาลากากับอันนี้บาเรบาเบโน มาดีนา <laughs> พูดชื่อเมือง
ทำเป็นก้อนหินนะเนี่ย
แล้วเห็นค่ะอ่าได้อีกแล้วไปติดตู้เย็นแล้วก็ไปติดกระดาษอเล็กซานดรานะคะ ใช่ไหมคะไป let's go
เขียนที่หนูเขียน
อ่าที่หนูเขียนไป ว้าวแก้วสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย ของเยอะมากนะคะ อืมเครื่องประดับมีของในบ้านเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน โอ้โหเครื่องประดับคือเยอะมากเลย อ่ะเดินเดินหลบคนแก่ เครื่องประดับก็มี โอ้ชุดน่ารักจัง
สิบยูโร ห้า
ทองเหลืองทองแดงดูสิ
ยูโรห้ายูโร
ใช่ เก่ามากเลย โนโทคาคืออะไรวะ รองเท้าเบบีอะ
แล้วก็รองเท้าหนูใช่ไหม
เหมือนเลย เหมือนเหมือนเหมือนมากเลย
นี่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอีกแล้ว เยอะมากอ่ะ หนูไม่น่ารีบซื้อเลยทั้งนั้นอะ ตุ๊กตา มันมีเยอะจัง มีให้เลือกเยอะจัง
แต่ก่อนอันนี้มันเป็น
โอ้โคมไฟสวยมากเลย
แต่ก่อนนี้เป็นข้ามถนนใช่ไหม
ใช่ มีเป็นเป็นรถให้เดินอะไรอย่างเงี้ยเฟอร์นิเจอร์ก็มา อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ มีราคาติดไหมเนี่ย ตอนน่าจับมือ daddy ก่อน หนึ่งยูโรหนึ่งยูโร ตะลึงตึงตึง อันนี้เป็นอะไรเหมือนสนามปะหรืออะไรก็ไม่รู้ใหญ่มากเลย โอ้ยสวยมากเลย